สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์ครับ
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย พี บี เอส ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป
พี่ชายเดียวเราเดินไปไหนมาไหนเจอผู้คนมากมาย
ครับ
พี่ชายเดียวมีมุมมองต่อคนยังไงบ้างคะ
อืม โอ้ยก็แตกต่างกันนะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีบุคลิกที่ไม่ซ้ำกันหรอก
ค่ะ อืม
ที่พี่ดูนะ
นั่นก็เป็นมุมมองของพี่ชายเดียวนะคะแต่สำหรับมุมมองของศิลปินของเราในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
ไปพบกับพี่เอนริศราเพียรวิมังสากันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีค่ะพี่เอ
อืม
พี่เอคะพี่เอมีมุมมองต่อคนในสังคมยังไงบ้างคะพี่
คือจริงๆเราถ้าถ้ามุมมองของเราเรารู้สึกว่าคนไม่ต่างกัน
อืม
อืม
หมายถึงลักษณะภายนอกนะครับ
เราอาจจะ ลักษณะภายนอกเราอาจจะต่างกันด้วยรสนิยม
ค่ะ
ครับ
เพศสภาพผู้ชายผู้หญิง
อืม
ครับ
เรารู้สึกว่ามันมันไม่ต่างกันโดยเฉพาะคนในสังคมเมือง
ค่ะ
ครับ
เรารู้สึกว่ามันมันมีอารมณ์ร่วมบางอย่าง
อืม
อืม เออแล้วคันทีนี้เนี่ยจะมาถ่ายทอดเป็นงานที่จะมาแสดงในวันนี้ยังไงล่ะครับพี่
ก็งานส่วนใหญ่ของเรามันก็เราก็จะเขียนเรื่องคนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็การเขียนคนของเราเนี่ยก็คือมาจากสิ่งที่พูดเมื่อสักครู่นี้คือมันไม่ใช่การเขียนคนที่เหมือนจริง
ค่ะ
อืม
แต่เป็นการเขียนคนที่จากที่เราจำได้
พี่
งั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าพี่เอจะวาดใครนะครับ เชิญเชิญเลยครับพี่เอครับ
พี่เอใช้ดินสอร่างภาพบุคคลในลักษณะหน้าตรงไว้กึ่งกลางของภาพค่ะ
และการจัดวางองค์ประกอบภาพนะคะพี่เอ วางไว้ตรงกลางเนี่ยต้องการที่จะสื่อถึงอะไรอะคะพี่
เพราะว่าเราอยากให้ตัวละครของเราที่อยู่ในรูปมองมาที่เอ่อมองมาที่คนดูหรือแม้กระทั่งหรือหรือว่าเราเองเนี่ยก็คืองานเราก็จะเหมือนคุยกับงาน
อืม
อืม
อืม ค่ะ
อืมมันก็เหมือนกันที่เรามองหน้าของของคนคนหนึ่ง
คือมีการ
ตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มีการ
มีการเชื่อมงานกับคนที่มองอยู่ด้วย
ใช่ใช่
พี่เอระบายสีเหลือง ชมพู และส้มบางๆ แบบเปียกบนแห้งลงไปทั่วทั้งภาพ โดยใช้น้ำเป็นตัวเชื่อมสีทั้งสามให้กลมกลืนกัน โดยเว้นบริเวณดวงตาไว้ จากนั้นใช้พู่กันกลมเบอร์เล็ก ตัดเส้นขอบดวงตาด้วยสีน้ำตาล ตามด้วยคิ้ว และอวัยวะอื่นๆบนใบหน้า เพื่อทำให้รูปทรงชัดเจนขึ้น แล้วตัดเส้นลำตัวด้วยสีโทนเดียวกันค่ะ
พี่เอมีวิธีการยังไงทำให้ดูมีมิติอะคะพี่
ก็ใช้วิธีการตัดขอบ ตัดขอบด้วยสี
ตัดเส้นเหรอคะ
ด้วยสีเข้มใช่แต่ว่ามันจะไม่ใช่การตัดเส้นที่เป็นเส้นคมอะค่ะก็จะใช้น้ำหล่อหล่อเลี้ยงเพื่อให้
อืม
มันก็เป็นมันเป็นเสน่ห์ของสีน้ำด้วย
อ๋อเป็นสไตล์ของสีน้ำอยู่แล้วใช่
อืม
ใช่
ไหมคะ
สีมันก็จะค่อยๆไล่จากส่วนที่เข้มที่สุด
พี่เอหันมาระบายสีดวงตาซึ่งเป็นส่วนสำคัญของภาพด้วยสีดำที่ผสมน้ำมาก แล้วแต้มจุดสีดำที่มีเนื้อสีเข้มกว่าลงไปตรงกลางเพื่อสร้างแววตาค่ะ
เห็นว่าพี่เอเนี่ยให้ความสำคัญกับดวงตาอย่างมาก แล้วคราวนี้เรามีวิธีการทำตรงส่วนของดวงตายังไงบ้างครับ
ก็ ถ้าเป็นงานในงานชิ้นนี้ก็จะใช้วิธีหล่อน้ำหล่อน้ำเยอะๆแล้วก็ทำให้
ครับ
ก็จะเป็นเส้นขอบตา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกตาดำ
อืม
คือเหมือนจริงหรือเปล่าคะดวงตานี่ต้องเหมือนจริงไหมคะพี่
มันไม่มันไม่เหมือนจริงหรอกแต่ว่ามันเราทุกคนก็จะรับรู้ได้ว่าอันนี้มันคือตาของคน
อืม
พี่เอระบายผมด้วยสีดำอ่อนและระบายสีดำเข้มที่ตัวนกจนทั่วทั้งตัวเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
อืม
นี
เหมือน่สักอยู่ที่ไหล่ซ้าย
<laughs> ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่ ข่อชมหน่อยนะครับ
นี
อ่า ขอโชว์หน่อย่นะครับ ขออนุญาตครับ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
วันนี้มีนกด้วย คือเกี่ยวข้องอะไรครับ เจ้านกตัวนี้
นกก็เป็นสัญลักษณ์เราใช้นก แทนสัญชาตญาณ
ค่ะ
อืม
เราเราเชื่อว่าคนคนคนเราแต่ละคนในการที่แสดงพฤติกรรมต่างๆมัน
ค่ะ
ครับ
เกิดขึ้นจากแรงผลักภายใน
อืม
อืมการสื่อความหมายถึงตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วคอนเซ็ปต์โดยรวมล่ะครับ
ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือ
อืม
นึกถึงคนคนหนึ่งแล้วก็วาดรูปเขาขึ้นมา
อืม
อืม
แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ตรงนี้ลงไปเพราะเชื่อว่า
ครับ
มันมีบางอย่างที่ทำให้เขาเป็นคนแบบนี้หรืออะไร
อืม
อ๋อค่ะก็ที่อยากให้พี่เอช่วยฝากคำแนะนำสำหรับคนที่สนใจทำงานประเภทนี้หน่อยค่ะพี่
อืม
ก็ต้องฝึกบ่อย
ฝึกบ่อยๆหมั่นสังเกตใช่ไหม
อืม
ๆใช่
คะ
อืม มีเทคนิคอะไรไหมฮะ
อืม
สักเล็กน้อย
จริงๆแล้วเทคนิคมันมันก็จะต่างกัน ของแต่ละคนแต่อย่างของเราเนี่ยเราจะใช้วิธีหล่อน้ำ
ครับ
อืม
เพื่อให้สีมันค่อนข้างแบบ
อืม
ประสานเข้าหากันแล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็
อืม
อ่อนหวานนิดนึง
อ
อืม
เพราะว่า
ืม
ครับ
กลัวว่างานมันจะโหด
เป็น <laughs> ค่ะ
เอาละครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ฝึกฝนดูก็อาจจะเจอเทคนิคของตัวเองที่ตัวเองถนัดก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอนะครับ ที่มาเป็นวิทยากรให้กับรายการเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฝาเครื่องดื่มที่เอาไว้ใช้เล่นหมากรุกเนี่ยจนสึกหรอน้องกะทิคิดว่าจะทำอะไรได้อีก
ค่ะ กะทิคิดว่าเอาไปทิ้งค่ะ
<laughs> ไม่มันจะมีประโยชน์อีก
อามีเหรอพี่ชายเดียว
แน่นอนวันนี้แหละพี่จะทำเจ้าตัวนี้มาทำเป็นแมกเนตติดข้อความ
ที่ติดไว้กับ
ตู้เย็น
เออตู้เย็น
บอร์ดแม่เหล็กอย่างนี้ก็ได้หมด
ได้คะ
ได้
ทำยังไงบ้างคะพี่ชายเดียว
อุปกรณ์ก็มีนะครับฝาเครื่องดื่มวันนี้นะครับ
นี่แบบนี้ค่ะ
หยิบมาเลย แม่เหล็ก เทปกาวสองหน้า
เทปกาวสองหน้าสามหน้าได้ไหม
สามหน้าไม่ได้ได้แค่สองหน้าพอ
อ่า ค่ะ
ปากกาหลากสี
แบบนี้ค่ะ
เท่านี้ก็ทำได้แล้วครับ
ค่ะ
โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับโดยการเอ่อเอาฝาเครื่องดื่มนะครับมาหาขนาดของความกลมก่อน
เริ่มเลย ค่ะ
ว่ามีขนาดใหญ่หรือเล็ก ได้สักประมาณ
ถ้า ประมาณนี้ไม่ได้นะพี่นะนี้ใหญ่ไป
ไม่ได้ใหญ่ไปยี่สิบหกนะครับ
ค่ะแต่กะทิวาดให้
จากนั้น เราก็วาดเพื่อที่จะตัด
กะทิวาดให้ สัก
หลายๆวงเลยนะเยอะๆเลย
โอเค่
นี มาโอเคถือว่าได้แล้วน้อง
จ้ะ
พี่ขอตัด
หลังจากนั้นเราก็ตัดเลยใช่ไหมคะพี่ชายเดียว
ตัดก่อนเลยครับ การใช้อุปกรณ์ที่เป็นของมีคมนะครับก็จะต้องระวังควรจะมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วย
ค่ะ เฉพาะน้องๆตัวเล็กๆนะคะ
ใช่
พอตัดเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะพี่ชายเดียว
ตัดเสร็จก็เป็นขั้นตอนของการตกแต่งซึ่งเป็นหน้าที่ของน้องกะทิแหละครับ
ให้กะทิตกแต่งอีกแล้ว
ถูกต้อง
กะทิคิดก่อนนะว่าจะทำอะไรดี
อาจจะเป็นตัวอักษรเป็นชื่อกะทิเนี่ยชื่อเยอะละพี่ชายเดียวบ้าง ระหว่างนี้นะครับเมื่อเราได้ ตัวอักษรที่เราต้องการแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาติดลงบนฝาเครื่องดื่มของเราเลยนะครับ
เอาลูก
โดยการ ตัดเทปกาวสองหน้า และเมื่อเราติดลงไปบนฝาเครื่องดื่มตามที่เราต้องการเมื่อได้จำนวนที่เราอยากได้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาติดแม่เหล็กลงไปด้านหลัง
ค่ะ
อย่างนี้
อย่างไหน โอ้ สวยมากเลยค่ะพี่ชายเดียว
แล้วก็ ไปติดที่บอร์ดแม่เหล็กนะครับหรือว่าจะเป็นตู้เย็นก็ได้
ค่ะ
นะครับเท่านี้ก็ได้ละ
ได้แล้วเหรอคะ
เออแต่ว่าแล้วแต่เราไงเราจะติดเป็นคำพูดอะไรเป็นตัวการ์ตูนตัวหนังสืออะไรก็ได้
อ๋อบางครั้งเราทำแบบว่าเป็นเหมือนแบบทำเป็นตัวหนังสือตัวอักษรแล้วเราติดข้อความคุยกันก็ได้เนาะ
ใช่ข้อความ ครับ
น่ารักจังเลยค่ะพี่ชายเดียว
นี่ก็เป็นไอเดียที่มาฝากทุกคนในวันนี้นะครับและนอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยไปดูกันเลย
ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นเวลาของกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวแล้วค่ะ
พบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับในรายการ
สอนศิลป์
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำต่อทำต่อทำเยอะๆลูกเท้าได้วันไหนโกรธพี่นี่ก็ลูกเท้าขึ้น
อ่างั้นขอมีสัก
โดนเตะอะไรเงี้ย
<laughs> นี่มีหัวใจในปากงงพี่ชายเดียวงง
อืม งงเรางงไหม
ไม่งง อืมทำเลยติดดิเนี่ย
อืม ติดเข้าไป